สายันสวัสดิ์คุณผู้ชมนะครับนี่ช่องเมน1820นะ ที่ผมลงคลิปช้านี่ก็ไม่ใช่อะไรนะหนึ่งขี้เกียจสองเน้นคุณภาพเนาะ ที่ผมอัพคลิปช้าเนี่ยคือผมต้องไปฝึกก่อน อันนี้เล่น Reaper ซ้ำเพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้วนะ ความจริงอยากเล่น Undead แต่เล่นไม่เป็น นี่นะฮะไปฝึกเล่นตีหมอกมา ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะถ้าสมมติเพื่อนชัดเด้งมาก็ ไปด่าช่องยำรวมมิตรได้เลยเนาะ แซวเล่นนะนั่นพี่ชายผมใจเย็น ก็ เล่น Reaper เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นของคนเล่นใหม่ๆเนาะ ก็ว่า ส่วนเกมนี้เนี่ย มาเล่น Reaper เพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรก็ <laughs> ซึ่งไม่ต้องถามนะผมจะสุ่มนาเกลือหรือไม่ ดวงของผมตอนนี้เริ่มหายไปหมดแล้วฮะกับ skin ทองไม่มีแล้วฮะ ช็อตนี้เนี่ย ผมแห้วเองนะใช้บิงทำไม ก็นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่น Reaper ก็ขออยากจะบอกไว้ให้ว่า เราควรจะตั้งใจในการเล่นนะถึงแม้ว่า แต่ถ้าสมมติอยู่ในวัยเรียนแบบผมเนี่ย สนใจการเรียนก่อนสนใจคนรอบข้างก่อนเนาะ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงเล่นเกมโดยที่ไม่ค่อยจะสน ตั้งใจเล่นอะไรขนาดนี้นะ ก็ คือ ผมไม่มีใครอยู่บ้านเลย พ่อแม่ผมไปทำงานผมก็อยู่คนเดียว ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า ไปหมอนัดเนาะไปหาหมอ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปซะเลยเนาะ จะได้มีคลิปมาสักทีให้คนดูดูนะฮะ แม้จะมีคนดูไม่เยอะแต่ผมก็จะทำเนาะ เพราะว่ามันก็คือความสุขของผมมันก็คือความสุขเล็กๆที่ได้โชว์ความสามารถให้คนอื่น หรือไม่ก็เป็นจุดเด่น ถึงแม้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากได้เป็นจุดเด่นหรอกฮะ ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนฝีมือเก่งกว่าผมแน่นอนฮะ เพราะว่าคำนี้ฮะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เนาะมา ในตานี้ผมว่าผมจะได้เก็บสี่นะ ถ้าเน็ตไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็คลิปอื่นๆที่ผมเสียงไม่ค่อยดี เบาก็ขอโทษด้วยฮะ โทษนะ ซึ่งคุณผู้ชม อาจจะมีคนถามว่าตาที่แล้วมึง ใช้ skin ทองทำไมมึงไม่ใช้ skin หลัก เช่ามาหรือเปล่า เดี๋ยวท้ายเกมผมจะเอาให้ดูนะฮะว่า ผมมีหลาย skin แต่ว่าผมอยากจะลองเล่น skin ดั้งเดิมเพราะว่า ย้อนความหลังนะ นี่คือตอนนี้ผมน่าจะตาถั่ว ผมมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยว่า บาร์เทนเดอร์เดินมาเข้ามา ช็อตนี้ผมว่าน่าจะพลาดอีกแล้ว มั้ง ช็อตนี้ผมลืมใช้ blink เนาะ เพิ่งจะมากดใช้ตอนที่มันหลุดมือไปแล้ว แต่ว่าไอ้พวก toxic ที่มาเล่นเต้นแบบนี้เนาะ ขอไม่แนะนำนะฮะสมมติว่า hunter เขาจะโมโหแล้วเขาจะหงุดหงิดแล้วเขาจะใช้สมาธิมากขึ้นเนาะ เพราะว่า hunter เนี่ยพวกเขาจะใจนิ่งมากเลยนะ โดยเฉพาะพวกตัวละครที่แบบว่า ต้องใช้สมาธิเนี่ยก็อย่างเช่น โรดิเปอร์ เกตคีเปอร์ ส่วนแมรี่นี่ไม่แน่ใจแฮะ พวกเซลวายผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ถนัดเนาะ เดี๋ยวจะไปหาผู้รู้มาถามให้แล้วกันเนาะ สำหรับคุณผู้ชมตัวอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกได้ใต้คลิปคอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวผมจะไปอ่าน ซึ่งถ้าผมไม่อ่านก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่างานรัดกุมเหลือเกินช่วงนี้ ซึ่งถามว่าทำไมผมชอบเล่น hunter เหรอ ไม่รู้สิฮะ น่าจะเป็นเพราะว่า ผมเล่นเซิร์ฟไม่เก่ง เอาช็อตนี้ผมก็พลาด แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้นอตันแม่ง เด้งออกไป น้อยนะ เมื่อก่อนนี่กระเด็นอย่างไกลเลยฮะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ ก็ใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ นี่มีการบอกด้วยนะฮะว่าทางลับอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากเล่นกับผมก็ ถ้าเล่น 8v2 ด้วยเนี่ย ถ้าผมเล่น Hunter ด้วยเนี่ย ผมอาจจะเล่นด้วยนะ แต่ว่าถ้าผมเล่น Surv ด้วยเนี่ย ผมไม่เอาด้วยหรอกนะ เพราะผมเล่น Surv ไม่เป็นเนาะ ผมเห็นริปเปอร์ skin นี้ผมรู้สึกคิดถึงสมัยก่อน ที่เมื่อก่อนริปเปอร์มีหมอกเนาะเป็นหมอกใหญ่ๆวงใหญ่ๆไม่รู้นะท่านผู้ชมที่ฟังอยู่จะได้รู้จักหรือเปล่า เพราะว่าหมอกอันนี้เนี่ยนานแล้วนะ สมัยนู้น อันนี้คือผมกะจะไม่ได้นอตันเนาะใช่นอตันไหมเนี่ยใช่ใช่ ก็ผมก็เริ่มไม่เข้าใจกับโทรศัพท์ผมแล้วเนาะ ว่าผมก็พยายามปิดเสียงแล้วฮะ แล้วผมก็คิดว่ามันคงจะไม่มีเสียงเกมแทรกแต่ว่ามันมีเสียงเกมแทรกจากโทรศัพท์ผมด้วยนะครับ ส่วนนี้เจอหุ่นเนาะ ทั้งเกมผมเจอแค่ครั้งเดียว อันนี้คือผมไม่รู้นะฮะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะท่อ หรือว่าหลุมลับเนาะ ส่วนนี้ผมก็ไม่เห็นนอตัน ไม่เห็นเลยนะ ผมพูดจริงๆนะเนี่ยว่าผมไม่เห็น แต่อันนี้นอตันน่าจะแบบว่าพยายามวิ่งไปหาหลุมเนาะ แต่ว่าผมกับนอตันนี่ไปกันคนละทางแต่ว่าก็ใกล้กันเนาะ แต่อันนี้ผมเห็นนอตันแล้วเนาะ นี่ฮะสเต็ปหมอกผมจะเงียบไปดูนะทุกคน การที่เล่นริปเปอร์เนี่ย ปาหมอกยังไงให้มันคล่องก็ ฝึกแล้วก็ทำให้ใจนิ่งๆนะ สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ สวัสดีครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะอย่าลืมนะ กับไอดินก่อนนอนนะครับ